ามทีหลัง
คนมันมาเยอะจังเลยเหรอเนี่ย
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
อืมแอบมุมยานต่อ บาย
อย่าตามมา
เฮ้ย เออ
อย่าตามฉันมา พันแผล อือ
ไม่ต้องป้องคุณ
ตัดเชือก
เออตายไป งี้ใครมัน ยิงทิ้ง
อืม
เอาเชือกเอาเชือก เฮ้ยอะไรเสียงเพลงอะไร
สามหก
หล่อนเนาะ
ว้าว <laughs> กรี๊ดมาเลย โอ้โหกรี๊ดได้พวกโอ้ตัวใหญ่มา ตกใจตกใจหน้ามันอะไม่ได้อะไร
เฮ้ย โอ้ยตัวเตะจริง
ไม่เห็นเรากรี๊ดเลย ลั่นเลย
เจ็ดที่แล้วไม่ตาย
เฮ้ยเฮ้ย อ้อตายตายครับผม
ทำไมพี่นาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห คือแปลว่าห้ามให้ศัตรูเห็นสินะ
หืม
อือหือ
<laughs> ไปเลยพี่ฟัดแปด
อ้าวแม่งเห็นอยู่ดีไหม
ฟัดแปด
หนีแล้วต้องไปทางไหนอะ
แอบใต้เตียงได้ไหมหรือยังแอบนะนอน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 อืม
อ๋อ พี่
ใครมันร้องไห้วะ
เอาไงดีพี่นายเอาไงดี
จะหนีทางไหนดีอะ โอ้
อ๋อตาย
หลบดิจิตอลอ้า
อ้าวคิดว่า
โอ้ยคิวคิวคิววิ่งกลับไปตรงนั้นน่ะคิวที่แบบมันให้โหนเชือกอะ
น่า
ที่มันบอกมันต้องการเชือกอะ
ถึงตายไปแล้ว
ประเด็นคือต้องกลับไปทางไหนอย่าลืมแล้ว
อ๋อพี่นายเครื่องมันตกแล้วพี่เจ็ดเครื่องมันตกแล้ว
วิ่งกลับไปทางเดิมอะทางเดิมที่มา
แต่ว่าทางนี้สินะ
อ่านี่
น่ะตรงไปเลยอะ
ทางนี้สินะโอเค แต่ทางนี้ตัวใหญ่ขวางอยู่ ต้องหนีอ่ะยังไงก็ต้องหนีอ่ะ
อืม
ทางนี้ปะวะ ไม่ใช่นะ
ไอคนที่ชื่อว่าโอนี่มันมาฆ่าเราก่อนเลยพี่
แขวนเร็วแขวนเร็ว เร็วเร็วเออ โหนไงอะเดี๋ยวกดไลค์
เอ้ยไม่ต้องใช้
ลงปะ
ไม่รู้
ไม่ต้องใช้เอ้ยโดนได้ไง
อ๋อมันลงของมันเองมันลงของมันเอง เฮ้ยเอ้ยเฮ้ย เอาโดนผลักจนน้ำหน้า ระวังคู่
เฮ้ยมันไม่พอ
อ้า
ไปขึ้นฮอแล้วหนีกันเลยพี่ เออไม่มีใคร
เอออะตอมเราตกใจฉากอันนี้ที่สุดแล้วที่เก็บเชือกมาแล้วหันมาจะเอ๋
ไม่มี
อืมเหมือนกันยืนยืนแบบ
เฮ้ยนี่ใครเนี่ยเฟนดี้ป่ะอ๋อเฟนดี้
โอ้
<laughs> เฟนดี้
อ้าวเฮ้ยที่ไหนเนี่ย
โอ้ยตำรวจดี
Maybe I could... Fuck.
กลับมาที่นี่อีกแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ตำรวจดี อ๋อ เฮ้ยตำรวจ
How the fuck do I get out of here?
โอเคแบตยังเหลืออยู่
เสียงเสียง เสียงแบบ
เฮ้ย มันเสียงใครวิ่งตาม
เออเสียงแบบ
หนีไหม อ๋อขึ้นรถไปแล้วพี่
รีบไปดีกว่ารู้สึกไม่ดีเลย
อ่ะพี่นายนอกเมือง ไปนอกเมืองกันดีกว่า
น่าจะต้องตามรอยเท้าไปนะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ตามเรามาไหมพี่ ไกล
ระวังไอ้นั่นด้วย
ไปทางไหนอะมันกว้างอะ ทางนี้มั้งเออดีแหละ
อ๋อ
ตามแสงอะแสงสว่างทางไหนก็ไปทางนั้น
ค่อยเดินรู้สึกไม่ดีเลยตรงนี้ เปิดเสียงใครเปิดประตู โอ้โหตัวนี้
คิว
เกลียดที่สุดเลย เฮ้ยเฮ้ยเอ้าแล้วมาทำไมตรงนี้วะ
หึ อะไรอ่ะอ๋อ
เฮ้ยอะตอมเรางงเลย
มันจะไกลมันอ๋อ
เมื่อกี้มันมาข้างหลังได้ไงวะ
ไอคนนี้พี่ ทีโอไงตอนแรกมันมาเก็ตมายิงพี่อ่ะ
เอามันอยู่ดีมันลงมาจากข้างบนอะ
อืม
อ่าแล้วพี่เอารถถังใส่มันไป
หรือว่ามันวาร์ปมา มันเป็นผีปะ
นั่นไง เลยต้องมีคนชอบมาหาเรื่องเรา
มันจะเดินขึ้นบันไดนะ มันเดิน
เราว่ามันวาร์ปขึ้นข้างบนมันเป็นผีไม่ใช่เหรอ
ได้ได้
ไม่รู้
ได้ยิงผม
ลองดูลองมองข้างบนไว้ แต่แม่งชัดเจนเลย
อ่า
เปิดได้ไหมไม่ได้
เอามัน อ๋อ ล็อกไปต่อ
ปิดละปิด
ไม่ใช่คิววิ่งระเบิด
เปิด โดดลงไปเลย ขี้เกียจลงบันได
ไม่จริงด้วย หน้ารอลิงเราอยู่ ฟ้าเราหงกลับไปฆ่ามัน
ไปทางไหนแล้วครับทีนี้
เนี่ย
เฮ้ยคิวรอบหน้าคิวทำ speedrun เลย
เนี่ย
เสียงมันมาแน่
โอเค
รอบหน้าคิวทำ speedrun เลยคิว
รอบอารอบไหนอะ
เนี่ย ที่จะทำเสร็จเนี่ย
เปิดได้ไหมเนี่ย ยังไม่เปิดก่อน เช็คสำรวจห้องนี้ก่อน
เมื่อกี้เห็นเหมือนชื่ออะไร
เอ้ย
คุ้นคุ้น ไม่ใช่เนี่ยที่นานแล้วกัน
โอเคแล้วเนี่ยล่ะ
ไป
เปิดไม่ได้ โอเค ไปทางไหนต่อแล้วครับทีนี้
อ๋อ
ป้อม
เออ
เอ้ยไม่ใช่ผิดคน
เอ๊ะมีกระดาษด้วย
You're not alone here.
โอ้ย เสียงใคร โอ้โห ถ่ายไว้เลย เป็นที่ระลึก
ดูดิ
เสร็จพอดี เอา
ได้แล้ว
เฮ้ย
Come here.
เฮ้ยรถหนีเลยพี่ รถเราเทพ
จำตามตามเสียงไปสินะ
The day is done.
โอ เค
O God the sun,
รถเราเทพรถ เราเทพ
look down upon
เฮ้ย
thy little one.
เฮ้ย
O light of light,
มาแล้วพี่
keep me this night,
ปราสา ทปราสาทปราสา
and shed round me
ท
thy presence bright.
ปราสาทหรือรถไฟ
I need not fear
อ่า
เสียงเจสสิก้าอยู่ตรงนี้
if thou were near.
โอเค
มอง
Kind
แสง
เฮ้ยพี่ยิงมาแล้วลูกหนึ่ง
และแสงอะไรอะ
God the sun, look down upon thy little one.
ยิง
O light of light, keep me this night.
เนี่ยสอยพี่ไม่ไหวไม่ไหว แล้ว
I need not fear
แน่แล้วมันก็เอาฮอ
ทางนี้สินะโอเค
if thou were near.
ไปจอดดูมัน
แบตจะหมดจ้า
ดูมัน
Thou art my savior, kind and dear.
ดูมัน
Quick, the day is done.
เอาใช้ตามไปเพื่ออะไร อะ
The sun, look down upon thy little one. O light of light, keep me this night, and shed round me thy presence bright. I need not fear if thou were near.
เฮ้ยลองไม่ต้อง reload ไม่ต้อง reload
อืม
อย่างนี้แหละ
โอ้ยด้วยเหมือนจะไป
เฮ้ย ตกใจหมดเลย
แพ้คิวแล้วเนี่ยมันไม่เลิก
สะดุ้งเลย
โอเค
เจสซี่ชอบทำให้คน
เนี่ยขึ้นฮอเลย
ตาย
ขึ้นฮอแล้วไป ทีสิบแรงที่สุดปะที่ไหน ใช่ไหม
นะ
อ้าวเดี๋ยวมองไม่เห็น
อืม แต่ว่า เอ็กซ์ แปดสิบมันเลี้ยวยาก
อ๋อกลับมาโลกความจริงละโอเค
ผมไม่ค่อยชอบ
แต่มันแรง
ทีสิบโอ้โหโอ้โห ขึ้นเร็วคนใจนะ
เฮ้ยปีนไม่ได้ เอาไปทางนี้เหรอปะโถ
เดี๋ยวดูให้ อันนี้มันนี่ ว่า โอเค ดูหลังให้อยู่ มันน่าหลอกเรา
A lake. Okay, get to the other side of the lake.
วิ่งไหลดังสายน้ำ
ยังไม่มา ไม่มาไม่มาไม่มา ไม่มาไม่มาไม่มา ไม่มาไม่มา นี่มันไม่ยิงยิงไม่ได้
ไปทางไหนอะเดี๋ยว
มาครับ เฮ้ย อย่ามาแล้วไม่ได้มาแล้วพี่มาแล้ว
หรือว่ามาผิดทางเนี่ย
สองลูกพี่ได้สองลูกเฮ้ยที่รักเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อถูกแล้วถูกแล้ว
Okay. I'm not putting a fucking toe in that water.
เนี่ยแล้วมันก็ออกไปชอดดูมันดู
อะไรอะ
มัน
That lake is wrong.
แล้วยิงฮอมาเลยพี่เฮฟวี่เฮฟวี่ยิง
เฮ้ย
เฮ้ยมันไปจอดไกลอะ
เออตอมจะให้เราเล่นอีกต่ออีกสักหน่อยไหมหรือว่าพอกัน
สักหน่อยก็ดีลงไปในน้ำนี่คิว
จะบ้า
ลองดู ลองดู
The lake smelled like
เผื่อเผื่อมันมีอะไร
เฮ้ยไหนไม่ ได้ไม่ได้
chemicals and dead things.
ไม่ได้ ผมว่าพี่
เนี่ยมัน save แล้วเห็นไหม
อ่าได้
save แล้ว save แล้วลองดูลองดูลองดู
มันมีเสียงอะไรอยู่ในน้ำด้วย
อืม
ลงก็ลงวะเออ
อ๋อ
ไม่มีอะไรเนี่ย จู่ไม่มี
ต้องเอามอไซค์อ่ะรถมอไซค์อ่ะพี่
เออมันมีอะไรลองดูดิ อ่า
นี่มา
มันหลอกแล้ว
ไม่รู้ว่ามันอาจจะไม่ใช่มอไซค์อะพี่ มันอาจจะเป็นรถคันอื่นอะที่ไม่ใช่มอไซค์ มอไซค์มันมี
อ๋อนึกว่าคนปะโถ
พี่นายมอไซค์มัน ชื่ออะไรบ้างอ่ะ
เฮ้ยเก็บเลย อ๋อแค่ให้มาเก็บถ่านไฟฉายเนี่ยนะปะโถ
เฮ้ยแบตเตอรี่
มติไม่มี มันมีลิม
เข้าได้ไหมทางนี้
ลิมูซีนนะพี่
ไม่ได้
ใช่ ยังโมยรถนั่นไง
บ้าน เราไปตรวจบ้านฝั่งนู้นด้วย
มีห้าพัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมีประตูแง้ม มีคนป่าวะเนี่ย
เฮ้ยมันเอาไฮดามาพี่มันไปตรงเฮ้ยมันมาแล้วพี่มันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวตอนฟังเสียงแล้วเหมือนมีใครบ่นอะไรข้างใน ไม่กล้าวะ
มาแล้วมาแล้ว
ฮะ
วัดใจปะ อืมคิดหนักคิดหนัก
อืม
ไม่ไปแล้วกันเดี๋ยวขอเช็คตรงนี้ก่อนสำรวจก่อน
เอาลอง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 
ลองเหรอ
มันไม่มีใครหรอกมั้ง
ไม่เหมือนได้ยินเสียงใครอยู่ข้างใน
ตอนนี้มัน เป็นไพ่
อ่ะลองฟังดู
จีจี ต้องเอาฮอลงมาพี่มันถึงยิงเราได้
เสียงเสียงลมเปล่า
ฮ่า
เปิดก็เปิด อ่ะไม่มีนี่หว่า ก็โถคิดไปเอง มีอะไรไหมเนี่ย
เออเอาฟังไหนอ่ะ
ก็ไม่มีอะไรไปโถ
ไม่มีอะไรเลย เออ จะโยกทำไมอ่ะ
เอ้ยไม่ได้จะปลดล็อกล็อกไว้แหละดีละ
บินวนบินวน
สรุป งงมาก คนดูเนี่ยงง คนเล่นไม่รู้จะงงหรือเปล่า
เราไม่งงหรอกแต่อะตอมอาจจะงง ก็ไอ้นี่อะตอมบอยเราไลฟ์เองอันนี้ไลฟ์แค่แค่ไลฟ์เพื่อนดูเฉย
เออ
ไปไหมลองดู เราอาจรอดพี่
อ๋อเนี่ยทางนี้
พี่มันก็ เออ
มีอะไรบ้างเนี่ยข้างบน
ข้างหน้าเอามอไซค์หรือเอาอะไรพี่
เฮ้ยเสียงเสียง
เนี่ยรอ
เฮ้ยเสียงเพลงแบบนี้เหมือนไอ้แสงอะไรอีกแล้วล่ะ
นี่ไงมาแล้วพี่ มาแล้วมันมาแล้ว
อะโถนึกว่าฐาน โดนลงไปเลย <laughs> ไม่เอาดีกว่า
ยิงมาลูกหนึ่งไม่โดน อืม
นกก็ไม่ตายนะ
ยิงมาอีก
แต่ต้องหาหาแต่ต้องอ้อมใหม่อ่ะ
ข้างหน้าเราข้างหน้าเรา ไม่โดนมันไงล่ะ
อืม แค่เหลือตรงนี้แล้วแบบ
โอ้โห
มีบั๊กฟิกอะไรนะ
อืม
ใช่ไหม
เนี่ย
อืม
ยิงไม่โดนหรอก
ก็
เออ
ผ่านเหลือสี่ก้อน จะโดดไปดีไหมเนี่ยแต่มันมีทางไปแค่ทางเดียวงั้นก็วัดใจ โอเคไปตั้งหลัก
เฮ้ย
สาม สอง หนึ่งเปลี่ยนแบตแป๊บ โอเค
มาแล้วมาแล้วเฮ้ย
มา สาม
โอ้โห
สอง
โชว์
หนึ่งลุย เฮ้ย โอเค รอดมาได้
แค่เน็ต โอเค เอากดปิด โอเค มันก็ฮอไปจอดอยู่ ไม่ผม
วิ่งไปเลย
เรียกไม่โชว์ โอเค
เอ๊ะ
ดูมันฉลาดด้วยพี่
อะไรอะ หนีอะไร
เฮ้ย
เดี๋ยว
กันอะ
พี่ฮอได้พี่ตอนนี้
พอ อยากอยากอยากดูต่อจากการพายเรือเสร็จอะ
เฮ้ย ฮอได้พี่เฮฟวี่
เฮ้ย อย่าบอกนะ ไอ้เจ๊นั่นอีกแล้ว เสียงเหมือนมีเสียงเจ๊ร้อง แบบว่าคำราม
มาพี่มาครับ อืม มาเหมือนกันเนี่ย นิดนึงนะแถมเพิ่งไป เกี่ยวไปก่อน
ลองฟังดูดิลองฟังดู
นิดนึง
เสียงไฟ เฮ้ย แต่เรากลัวจริงนะ
Raft. That could get me across.
เปลี่ยนหมวก
โอ้ย อะตอม พักไว้แค่นี้ก่อน จะพายเรืออยู่แล้วแหละ ขอพักก่อน
อ่า
ได้
ก็ขอพักไว้แค่แค่นี้ก่อนนะ เหนื่อย ถ้าอยากดูในเรื่องกันนี่ ไปดู ไปดูเกมเมอร์คนอื่นดีกว่า <laughs> ผมทำไม่ไหวจริง แปล แปลอะไรไม่ได้ไง งั้นก็เอาไว้แค่นี้แหละ อันนี้แค่ไลฟ์ให้เพื่อนดู